สวัสดีครับ บุ๋นนพณัฐครับ
ค่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้อายุ 26 แล้วฮะ
อืม ปีนี้มีอะไรเป็นพิเศษแตกต่างจากทุกปีบ้าง
ปีนี้มีอะไรพิเศษต่างทุกปีเหรอ มีโควิดฮะ ไม่ ปีที่แล้วก็มีนี่หว่า ไม่มีอ่ะก็เหมือนเดิม แต่จะตื่นเต้นทุกๆครั้งที่แบบมีวันเกิด เพราะแบบลุ้นว่าแบบแฟนคลับจะทำอะไรให้อะไรอย่างงี้ ใช่ลุ้นทุกปีเลย
แฟนคลับอวยพรเยอะไหมคะ
อุ้ยเยอะเยอะครับผมก็ ตอนแรกเราจะมีไลฟ์แกะของขวัญเนาะใช่แต่พอแบบเราไม่เห็นของขวัญจริงๆเราไม่น่าจะแกะไหวอะเพราะแบบเราตอนแรกที่เราคิดคือเราไม่คิดว่าแบบจะมีคนส่งของขวัญให้เยอะขนาดนี้ใช่ครับผมแต่พอแบบพอเยอะขนาดนี้ก็น่าจะแกะไม่หมดก็เลยแบบอาจจะไม่ได้แกะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบส่งของขวัญมาให้
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีแฟนคลับส่งของขวัญมาเยอะแฟนคลับจากทั่วโลกส่งของขวัญมาเยอะขนาดเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยดีใจครับผมก็เหมือนอย่างที่บอกแหละมันเกินฝันของบุ๋นมาเยอะมากคือตอนแรกก็แบบ ไม่ได้ฝันว่าจะต้องแบบต้องดังขนาดนี้ตอนแรกอย่างที่บอกถ้าคนที่ตามแบบสัมภาษณ์บุ๋นมาเยอะบุ๋นจะแบบขอแค่มีคนฟอลบุ๋นแค่สักแสนคนก็พออะไรอย่างงี้ใช่แต่สักแสนฟอลแต่แบบมันอันนี้มันก็ล้านกว่าๆมันเกินฝันมาเยอะผมก็ดีใจก็แบบไม่คิดว่าคนจากอีกซีกโลกนึงจะรู้จักเราได้อะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าอะไรที่ทำให้แฟนคลับชอบเรา
อืม อะไรเหรอ ไม่รู้อ่ะคงเป็นนิสัยเราหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเพราะคือเหมือนแฟนคลับที่อ่านมานะคือแบบเขาก็ชอบที่เราเป็นคนตรงๆมีอะไรก็แบบตรงๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเราเป็นตัวเองมากที่สุดตอนได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันเกิดเนาะปกติทุกปีก็จะออกไปเจอแฟนคลับปีนี้ไม่ได้ออกไปเจอแฟนคลับเลย
ครับ ปีที่แล้วก็ไม่ได้ออก
รู้สึกยังไงบ้าง อยากออกไปไหม
โอ้ยอยากออกจะตายอยู่แล้วจริงๆคือเราเบื่อกับการที่แบบต้องมานั่งไลฟ์แบบ ไลฟ์เพื่อให้แฟนคลับเห็นเราเราก็อยากเห็นเขาด้วยใช่ครับผมคือเราอยากออกงานสักทีหนึ่งอะงานที่แบบได้เจอกันจริงๆไม่ใช่เจอกันในไลฟ์เห็นแค่ตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็อยากให้แบบโควิดมันหมดไปเร็วๆอะ
คิดถึงแฟนคลับไหมคะ
คิดถึงตอนแบบได้บ่นเขาได้ว่าเขาว่าแบบโดดเรียนโดดงานมาอีกแล้วให้แบบได้บอกเขาว่าให้กลับบ้านดีๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากมี feel พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยกับเขามากกว่า
เราเจอแฟนคลับครั้งล่าสุดนานหรือยัง
อืล่าสุดเลยนะเป็นงานประกาศรางวัลของอะไรนะ จำไม่ได้แล้วที่ได้เยาวชนดีเด่นนะฮะใช่อันนั้นก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอแบบแฟนคลับแบบที่ได้รวมพลกันเยอะขนาดนั้นใช่ผมเพราะตอนนั้นเหมือนมาตรการเขาผ่อนเขาเรียกว่าอะไรอะผ่อนคลายแล้วใช่ครับผมตอนนั้นก็เหมือนจะดีขึ้นแล้วก็แย่ลงอีกรอบใช่ผมก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
อยากฝากความคิดถึงอะไรถึงแฟนคลับบ้างไหมคะ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงมากก็อย่างที่บอกอะคือแบบ อยากบ่นเขาอยากพูดคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมคือเรารู้สึกว่าการเห็นตัวอักษรที่แบบเขาส่งมาให้อ่ะมันเราก็ได้รับกำลังใจจริงๆนั่นแหละแต่การที่เห็นเขาตัวเป็นๆอ่ะมันเหมือนกับได้รับกำลังใจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบ อยากเจอตัวเป็นๆมากกว่า
แล้วปีนี้มีได้ของขวัญชิ้นพิเศษจากคนพิเศษบ้างไหมคะ
อย่างเขายังไม่บอกว่าจะให้อะไร
เขายังไม่ได้บอกเลยว่าใครใครเหรอคะ
เออนั่นแหละ
คาดหวังไหมคาดหวังไหม
เออคือเอาจริงๆอ่ะเหมือนเราสองคนนะบอกกันอยู่แล้วว่าแบบวันเกิดอ่ะไม่ต้องซื้ออะไรให้หรอกเออแค่แบบเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องซื้ออะไรให้ไม่ได้แบบก็คือบอกกันว่าไม่ได้อยากได้อะไรไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับผมแต่ก็เหมือนกับต่างคนต่างก็อยากซื้อให้กันนั่นแหละฮะ
วันเกิดปีนี้คิดว่าจะได้เจอกันไหมคะ
วันเกิดปีนี้คิดว่าจะได้เจอกันไหม เหมือน น่าจะมีสิทธิ์แต่เหมือนรู้สึกว่าวันนี้เขาจะมีงานเขามีงานด้วยเหมือนกันใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาจริงๆด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างด้วยอ่ะมันก็แบบ ก็น่าจะได้เจอกัน ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันก็ต้องรอดูฮะ
แอบถามถึงเรื่องงานนิดนึงค่ะเพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดไปเป็นยังไงบ้างคะกระแส
เป็นไงบ้างเหรอ ก็ดีใจที่แบบมีคนชอบอะไรอย่างนี้แบบ คือเราอ่ะคือส่วนตัวบุญนะชอบอะไรอ่ะชอบเล่น บทบาทที่แบบดราม่าอยู่แล้วและอันนั้นคือแบบเป็นดราม่าที่เราว่าเราน่าจะเล่นถึงที่สุดแล้วเราชอบที่สุดตั้งแต่เราเล่นมาเลยด้วยซ้ำ คือซีนที่แบบปิดปากแล้วร้องไห้อันนั้นคือเราคิดเองด้วยว่าเราจะเล่นยังไงกับซีนนี้ดีแล้วแบบ ก็ดีใจที่แบบเออเขาชอบซีนนี้เหมือนเรานะเพราะแบบเราซีนนี้เราพยายามปั้นมาแบบให้มันเป็นตัวเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วในส่วนของเพลงล่ะคะ
ถือว่า
ในส่วนของเพลงคือในส่วนของเพลงบุญอะเป็นคนอย่างการแสดงอะเราจะแสดงออกมาเป็นตัวของคนอื่นเป็นบทบาทอื่นแต่เรารู้สึกว่าการร้องเพลงอะเราได้ใส่ตัวตนของเราลงไปในเพลงด้วยเราเลยรู้สึกว่าเพลงที่เราร้องออกมามันเป็นตัวตนของเราใช่ครับผมก็เลยแบบชอบแล้วยิ่งส่วนตัวบุญเป็นคนชอบเพลงแบบดราม่าอยู่แล้วก็เลยชอบหนักเลย
ปล่อยมาแบบ MV ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยดีใจไหมที่แฟนๆแบบว่าสนับสนุน
ดีใจดีใจคือ เอาจริงๆก็เข้าใจแหละว่าหลังๆก็แบบเทรนทวิตนะมันก็ยากแบบก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นสูงขนาดนี้เห็นเกาะอันดับ3อันดับ2แบบนานมากใช่ครับผมแล้วแบบเหมือนใน YouTube เงี้ยก็ติดเหมือน top 10 อันดับ16มั้งของ YouTube ใช่ครับผมที่มียอดวิวขึ้นเยอะที่สุดก็ขอบคุณมากที่แบบเข้าไปปั่นวิวเข้าไปดูกันอะไรอย่างงี้คืออันเนี้ยตั้งใจมาก ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายค่ะถ้าบุ๋นจะขอพรวันเกิดได้หนึ่งข้ออยากขอพรอะไร
อยากขอพรอะไรหรอ อันเนี้ยบุญขอมาตั้งแต่เด็กแล้ว ขอมาตั้งแต่จำความได้เลยคือขอให้คนที่อยู่รอบตัวบุญมีแต่ความสุขครับผมใช่อันนี้ไม่รู้ทำไมแต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่รอบตัวเรามีความสุขเราก็จะมีความสุขด้วย
นะคะสุดท้ายฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็คิดถึงเสมอใช่ถึงแบบจะไม่ได้เจอกันบางคนไม่ได้เจอกันมา2ปีหรือบางคนที่แบบตามเราแต่ไม่เคยได้เจอเราเลยก็มีที่เราเคยเห็นนานสุดคือ4ปีมั้งเขาเจอเราตั้งแต่ตอนที่เราไป cast เป็นแบบ นักแสดงตัวน้อยๆเลยเป็นเอ็กซ์ต้าอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็แบบบอกเขาตามเรามาตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่เคยเจอเลยนะ 4-5 ปีแต่เขาก็ยังตามเราอยู่ก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณแบบที่ขอบคุณทุกคนเลยแฟนคลับทุกคนที่แบบตามเราเรารู้ว่าแบบ เป็นแฟนคลับมันเหนื่อยเผลอๆเหนื่อยกว่านักแสดงอีกคือเขาต้องไปรอเราก่อนที่เราจะไปงานหรือซ้ำรอเราหลายชั่วโมงเลยก็ขอบคุณมากครับผมที่แบบ รักเราโดยที่แบบไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนเลยใช่ครับผมแค่ได้เห็นเราอยู่ตรงนี้เขาก็คงดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับผมที่ยังอยู่ตรงนี้กับบุญอีกปีหนึ่งนะก็อยู่ด้วยกันไปอีกหลายๆปีเลยนะครับ บ๊ายบาย